สวัสดีครับกลับมาพบกับบอสและรายการ The Financial นะครับรายการที่จะย่อยเรื่องของการเงินที่ยากให้เป็นเรื่องง่ายภายใน 3 นาทีครับและในวันนี้นะครับบอสจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Reverse Mortgage นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อบ้านผู้สูงอายุนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาอยู่แล้วนะครับว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนวัยเกษียณหรือผู้ที่ไม่มีทายาทนั่นเองนะครับสินเชื่อตัวนี้จะน่าสนใจอย่างไรนะครับ episode นี้จะพาทุกคนไปดูกันนะครับตามมาเลยครับ มาทำความรู้จักกันดีกว่านะครับว่า Reverse Mortgage คืออะไร ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะครับ Reverse Mortgage เป็นสินเชื่อนะครับที่เป็นการจำนองแบบย้อนกลับ นั่นก็คือเรานำบ้านของเรานะครับไปจำนองไว้กับธนาคาร แต่ว่าเรานะครับไม่ใช่ฝ่ายที่จะต้องจ่ายเงินให้กับธนาคารครับ แต่ธนาคารจะเป็นฝ่ายจ่ายเงินให้กับเราทุกเดือน เปรียบเสมือนว่าธนาคารมาซื้อบ้านกับเรานั่นเอง โดยสินเชื่อนี้นะครับจะมีอายุสัญญาอยู่ระหว่าง 6 เดือนถึง 25 ปีครับ ถ้าคิดง่าย ๆ เลยก็คืออายุสัญญาบวกกับอายุของผู้ขอสินเชื่อจะต้องไม่เกิน 85 ปีครับ และเรายังสามารถกู้ร่วมได้อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น คู่พี่น้องร่วมบิดามารดา หรือคู่แต่งงานครับ ส่วนเงื่อนไขก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ธนาคารครับ และถ้าถามว่า Reverse Mortgage แตกต่างจากการขายบ้านเองยังไง ถ้าเป็นการขายบ้านเอง ถ้าขายได้แล้ว เราอาจจะต้องย้ายออกทันทีครับ แต่ถ้าเป็น Reverse Mortgage ถ้าขายได้แล้ว เราก็ยังสามารถที่จะอาศัยอยู่ในบ้านได้ และยังได้รับเงินรายเดือนมาใช้จ่ายอีกด้วยครับ ข้อดีของสินเชื่อตัวนี้ครับ หากเราคำนวณแล้วว่าเงินเก็บของเราไม่พอใช้ในตอนเกษียณ ก็สามารถนำบ้าน ทาวน์โฮม หรือคอนโดที่เป็นชื่อของเราครับ เปลี่ยนทรัพย์สินนี้ให้เป็นเงิน เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างอุ่นใจได้อีกด้วยครับ สินเชื่อตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่มีบำเหน็จบำนาญหรือกองทุนเลี้ยงชีพในวัยเกษียณครับสำหรับการจบสัญญาก็ยังมีอยู่ 2 แบบด้วยกันครับแบบแรกครับ ถ้าครบกำหนดตามสัญญาแล้ว ผู้กู้ยังมีชีวิตอยู่ บ้าน คอนโด ทาวน์โฮมนั้น จะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารครับ ธนาคารสามารถนำไปขายทอดตลาดได้ โดยผู้กู้สามารถยื่นเอกสารเพื่อกู้เพิ่มเติมได้ตามเงื่อนไขของธนาคาร โดยเป็นเงินต้นรวมกับดอกเบี้ย และค่าธรรมเนียม แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละธนาคารครับ และแบบที่ 2 ครับ หากผู้ขอสินเชื่อเสียชีวิตก่อน ทางธนาคารจะสอบถามไปที่ทายาทครับ ว่าอยากจะไถ่ทรัพย์สินนี้คืนหรือไม่ ถ้าไม่ธนาคารจะนำไปขายทอดตลาดต่อครับ ซึ่งถ้าได้เงินสูงกว่ายอดหนี้ ธนาคารก็จะนำส่วนต่างคืนให้กับทายาทด้วยนะครับ ก่อนจะตัดสินใจในการขอสินเชื่อ Reverse Mortgage ครับ อยากจะให้ประเมินตัวเองก่อนว่ามีความจำเป็นมากแค่ไหนครับ เริ่มจากประเมินค่าใช้จ่ายต่อเดือนหลังเกษียณ ดูที่เงินเก็บเงินลงทุนต่างๆครับว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหม ถ้าคำนวณแล้วเพียงพอหรือขาดไปเพียงนิดเดียว ก็ไม่จำเป็นต้องขอสินเชื่อนี้ครับ แต่ถ้าคิดดูแล้วยังขาดอีกเยอะ ยังไงก็ไม่พอใช้ สินเชื่อนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ ส่วนคุณสมบัติของผู้ที่จะขอสินเชื่อ Reverse Mortgage ก็มีอยู่ด้วยกัน 7 ข้อครับ จะเห็นได้ว่าการวางแผนหลังเกษียณสำคัญมาก ๆ เลยครับ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าแม้ไม่มีลูกหลาน เราก็ยังสามารถดูแลตัวเองได้อย่างสบายครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนว่าอย่าลืมเก็บสะสมทรัพย์สินเอาไว้ตั้งแต่วัยทำงานครับ นอกเหนือจากเงินเก็บแล้ว อย่าลืมแปลงเงินนั้นให้เป็นทรัพย์สินอื่น ๆ อีกด้วย เช่น อสังหาริมทรัพย์อย่างบ้านหรือคอนโด รวมถึงสลากออมทรัพย์ ประกันหุ้นและกองทุนด้วยนะครับ และเมื่อถึงบั้นปลายชีวิตทรัพย์สินเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเงิน เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างสบายนั่นเองครับ และสำหรับใครที่กำลังวางแผนในการซื้อบ้านทาวน์โฮมและคอนโดจากแสนสิริเพื่อเก็บเป็นทรัพย์สิน แต่ยังกังวลใจในการกู้ซื้ออยู่ สามารถเข้ามาพูดคุยกับแสนสิริ Home Financial Planner ได้เลยครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ที่จะให้คำแนะนำในการกู้ซื้อบ้านทาวน์โฮมและคอนโดทุกขั้นตอนเลยครับ หรือสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แสนสิริ Call Center 1685 ได้เลยครับ หวังว่า episode นี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่วางแผนเกษียณนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับแสนสิริก็มีกิจกรรมพิเศษมามอบให้กับทุกท่านนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ description box ด้านล่างได้เลยนะครับ และเกิดท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับการเงินนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับถามเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Sansiri PLC ด้วยนะครับ รับรองว่ามีข้อมูลดีๆ สาระดีๆ แบบนี้มาแชร์อีกแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วของบอสกับ The Financial นะครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ